เมื่อเช้าเปิด โทรศัพท์ขึ้นมา ตกใจเล็กน้อยเป็นข่าวพาดหัว ระวัง พื้นที่สีแดง จะมีฝนตกหนักวันนี้ เราว่าเฮ้ยชิบหายแล้ว จะมีฝนตกหนัก แล้วเกมคืนนี้ล่ะจะเป็นยังไง พออ่านรายละเอียดนะ <laughs> ดูรายละเอียดแล้วโอ้เอาก็ เป็นพยากรณ์อากาศ ในประเทศไทยพื้นที่สีแดงเขาหมายพื้นที่สีแดงที่จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ในวันนี้นะครับวันพรุ่งนี้ก็ ไปเช็คดูนะครับว่ามีพื้นที่ไหนบ้างนะครับก็ระมัดระวังช่วงนี้พายุฤดูร้อนนะครับ กำลังเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูแหละนะครับ ก็ เอาพรีเมียร์ลีกกันดีกว่านะครับคืนนี้ บิ๊กแมตช์นะครับตามนัด 4:45 น.คิกออฟเวลาในประเทศไทยหงแดงลิเวอร์พูลนะครับณ ขณะนี้เรียลไทม์ ไม่ใช่จ่าฝูงแล้วนะครับวันนี้ เรากลายเป็นท่านรองไปเสียแล้ว <laughs> หลังจากที่เมื่อคืนนี้ ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล สามารถ เปิดบ้าน เอาชนะ เบรนท์ฟอร์ดไปได้อย่าง หืดจับ <laughs> เรา นะ ทำใจอยู่นานกว่าจะ <coughs> เข้าไปแสดงความรู้สึกในเพจต่างๆได้นะแม่ ยันมาจนถึง นาทีที่85แล้วนะนะ แต่ก็นะ ศักยภาพของไอ้ปืนใหญ่ชั่วโมงนี้ก็ต้องเชื่อแหละว่า มีดีพอที่จะไป ถึง โทรฟี่ นะครับก็3คะแนน เมื่อคืนนี้ทำให้ อาร์เซนอล ทำแต้มแซง แมนเชสเตอร์ซิตี้และ ลิเวอร์พูลนะครับขึ้นไปเป็นจ่าฝูง ด้วยคะแนน64คะแนนนะครับ ตามหลังมาด้วยลิเวอร์พูล63แมนซิตี้62นะครับ ค่ำคืนนี้ ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้จะเจอกัน ผลการแข่งขัน ในค่ำคืนนี้ มีผลต่ออันดับ ในตารางคะแนน แน่นอนนะครับ อย่างที่บอก ในแอนฟิลด์ เราไม่กลัวใคร ลิเวอร์พูล เป็นสีแดง แน่นอน คืนนี้นะครับ แล้วก็ จะ ทำคะแนนแซงกลับมาเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่ง ในค่ำคืนนี้ เด็กหงส์ทุกคนทุกท่านนะครับ ส่งใจไปเชียร์ หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับที่แอนฟิลด์ค่ำคืนนี้ เปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ บิ๊กแมตช์ ซูเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับ อาจจะเป็นเกมสุดท้าย ในการเจอกันระหว่าง ยอดโค้ชยอดผู้จัดการทีม อย่างเจอร์เกนคล็อป กับ เป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับ เพราะนี่คือฤดูกาลสุดท้ายที่เจอร์เกนคล็อปจะคุม ลิเวอร์พูลนะครับ และก็เชื่อว่า คง JK คงไม่มาคุมทีมใดอีกแล้วใน อังกฤษนะครับ แต่ก็ไม่แน่ <laughs> ไม่ ในบนเกาะอังกฤษแล้วกันนะ ในนามของลิเวอร์พูลโอ้แต่ก็ไม่แน่อีกเหมือนกันเพราะว่า ยังมีถ้วย FA ครับที่อาจจะได้เจอกันอีกนะไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ <laughs> เดี๋ยวต้องดูกัน ไปทีละนัดนะครับ ก็ เกมนี้ ลิเวอร์พูลก็ น่าจะ จัดทีมที่ดีที่สุด เท่าที่ มีตัวผู้เล่นที่สมบูรณ์ พอที่จะลงสนามได้แหละนะครับ เชื่อว่าโมซาลาห์ จะได้ลง เป็นหัวหอกตัวจริงคู่กับดาร์วินนูนเยสนะครับ อาจจะมี ลุยดีอาส โคดี้คักโปมา ผสมผสานนะครับ ส่วน ตำแหน่งอื่นๆก็คงไม่ต่างจากเกมที่แล้วนะครับ ก็ ใช้เท่าที่มีนะครับ สู้กับซิตี้ ในแอนฟิลด์เชื่อว่า ส่งใครลงไปก็ จะได้รับเสียงเชียร์ อันกึกก้องในแอนฟิลด์นะครับ สนามนี้ถือว่าเป็น สนามแห่งความทรงจำ หลายๆทีมมาที่นี่ ก็ แม้จะได้ผลการแข่งขัน ที่ไม่ เป็นที่พึงพอใจกลับออกไปนะครับ แต่คิดว่า ทุกทีมที่มาเยือนแอนฟิลด์ก็จะมีความทรงจำที่ดี มีความประทับใจในบรรยากาศของสนามแห่งนี้ และเราก็เชื่อว่าค่ำคืนนี้ บรรยากาศในแอนฟิลด์ก็จะ เป็นที่ประทับใจไปอีกนานเท่านาน 4 ทุ่ม 45 เปิดจอรอเชียร์ รอชมลิเวอร์พูลปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่แอนฟิลด์คืนนี้ เดี๋ยวหลังเกมมาพบกัน สุขใจไปทีละนัดนะครับ เด็กหงส์ทุกคนทุกท่าน แพ้ชนะฟุตบอลเป็นเรื่องธรรมดา แต่คืนนี้ต้องชนะเท่านั้นนะครับ มีสุขทุกคนนะครับ ยินดีร่วมกันวันนี้ สวัสดีครับ <laughs>